กราบสบายดีสบายดีหรือสวัสดีทางในหรือต่างประเทศมาพบมาพ้อกับซ่องบ่าวจ้ำม้ำอีกแล้วมื้อนี้เนาะ บ่าวจ้ำม้ำกะมา เตาถ่านเนาะ มาจอบเบิ่งน้องราตีว่าเฮ็ดหยังฝนฝนก็ยังครึมๆอยู่พ่อแม่พี่น้องเลย อ่ายังครึมๆฝนอยู่นี่โอ้ยหมูหมู มาเบิ่งว่าน้องราตีมา มาเผาถ่านบ่หรือมาหยัง เด็กน้อยขยันสมควรส่งเสริมเด้อ สบายดีน้องราตี
สบายดี
โดยโดยมา
มาเบิ่งมาเบิ่งเตาถ่านเพราะว่าฝน้ตกอย่ามันเจือน
เผาถ่าน โอ โอ้ยามมันเจือน
เลยมาถมใส่
โดย ไปทางใดมา
เช้านี้ไปวัด
โอ้ไปใส่บาตรบ่
แม่น
โดย เด็กน้อยขยันพ่อแม่พี่น้อง สองไอ้น้องสู่ชีวิตเนาะ ยามมันเจือน เผาหรือบ่นี่จูดหรือบ่หรือยัง
ยังยังบ่ทันจูดอยู่
ให้มันแดดก่อนเลยเนาะ
แม่นฝนตกมันจูดบ่ได้
อืม บัดน้องพามีไปใส่นะอ้ายไปใส่
อันไปถ่ายคลิป
โอ้ไปถ่ายคลิปโดย
อืม
โอ้ พื้นมีแต่ด้นบักใหญ่พ่อแม่พี่น้องเลย บ่ได้ออกมาอยู่บ่หรือเที่ยวไปเที่ยวมา
มาจอบเบิ่งอยู่อันนี้ก็บ่ได้มาหลายมื้อเลยมาจอบเบิ่ง
โอ้ โดยโดย ฝนก็ตกลิ้นเนาะมันมันสิบ่เปียกบ่ทางใน
แม่น อันผมขี้เหลือนะอยู่อาจจะบ่เปียกดอก
โอ้
มันก็ย่าน
มีแต่รอถ่ามันแดดแล้วก็จูดได้นี่เนาะ
อืมเด็ดว่าอยู่
นั่นเด้ ปากปากปากเตาถ่าน จูดทางนี้เนาะ
แม่นแล้วจุดทางนี้เลย
โอ้แล้วมันก็ไหม้ไปเลยพ่อแม่พี่น้อง ขึ้นมาเลยพ่อแม่พี่น้องฝนกันเลย
ฝนก็สิตกแล้วเนาะ
มาจอบมือละเถื่อบ่
มาถ้าแบบฝนตกแห้งๆแล้วก็มาเพอยันขี้เหลื่อยมันไหลหนี
โอ
อันนี้ก็บ่ได้มาหลายมื้อเลย
้ โดยโดย
เลยมาจอบเบิ่ง
อันนั้นก็กองถ่านในสมบัติกับเอื้อยเกษาเนาะ
อืมแล้ว ฝนก็สิตก
ฟืนนี่ไปตัดนะว่าฟืนนี่
พื้นบ่
อืม
อันชื่อเพิ่นแหละ
ซื้อเพิ่นเนาะรถเท่าไรน้องราตรี
รถหนึ่งแปดสิบเดี๋ยวบ่จ๊ะ
แปดสิบประมาณไหล สองร้อยบาทพ่อแม่พี่น้องเลยรถไถหนึ่งนะ อืม อืมต้นกล้วยต้นหยังบ่มีไผมาอยู่เนาะเที่ยวแต่มาจอบเอาสิไปทางใดต่อบัดนี้
บัดนี้ก็ว่าสิเมื่อเพราะว่ามาเจาะเบิ่งหั้นนะ
โดยโดย
ฝนก็สิตกว่าเนาะพู
อืมน้องราตีก็ขาวขึ้นหลายเดือน
ขาวขึ้นบ่
เออใช้ครีมหยังน้องราตี
<laughs> บ่ได้ใส่หยังเพราะว่า
<laughs> เออ
บ่ค่อยตากแดด
โนบ่
ตากแดดแล้วมีแต่เก็บถ่าน
โอ้โดยโดยเอาเอาฝากกัน เอฟ ซี น้องราตีติดตามมาให้นะ
อ๋อโดยกับผักอัน เอฟ ซี น้องอาร์ตี้ติดตามอ้ายเพิ่นแหน่เด้อเนาะกดไลค์กดแชร์
บ่าว บ่าวจ้ำม้ำชาแนลเนี่ยเด้อ
โดย
โดยโดยเอาเอาขอบใจ
สบายดี
โดยโดยเอามาให้สมบัติกับเบื่อเกษาก็บ่ได้มาเนาะมื้อนี้อ่ะต้นกล้วยเพิ่นน้องราตีเพิ่นก็ไปเวียกต่อเนาะพ่อแม่พี่น้องเอาฝาก เอฟ ซี น้องราตีกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวจ้ำม้ำเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวจ้ำม้ำเนี่ยเด้อกองพื้นเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็มาเที่ยวแต่มาจอบน้องพามีก็ไปช่วยเหลือคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอาอีกเทื่อหนึ่งเนาะฝาก เอฟ ซี น้องราตีเนี่ยเด้อมากดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวจ้ำม้ำเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวจ้ำม้ำเฮ็ดคลิปใหม่ๆเนาะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะบรรยากาศเนาะถ้ามีโอกาสก็สิเดี๋ยวลองเฮ็ดเบิ่งเฮ็ดทานลองเบิ่งพ่อพี่น้องกันต้นใบตองกล้วยงามเนี่ยพ่อแม่ขึ้นมาแล้วเอามาฮอดนี่ก็ขอขอบบุญขอบคุณนำ เอฟ ซี ทุกคนเนาะที่เบิ่งคลิปบ่าวจ้ำม้ำแต่ต้นจนจบโดยที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะขอบคุณหลายๆเด้อ เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศขอบมกขอบใจนะเมื่อสุขู่สู่คนเนาะเอาเจอกันคลิปหน้าบ่าวจ้ำม้ำขอกล่าวคำว่าสบายดี
โอ้เนี่ยอาจไม่กินแล้วแม่เฒ่า
โดยโดย
แห้งชูแหละ
ดีแต่สุขภาพยังบ่มีโรคพยาธิเนาะแม่เฒ่าเนาะ
เออใครจะ
คันเป็นนั่นพยาธินี่โอ้
ไม่พยากจะโอ้ยจะไม่เสียเท้าสุด
โดย
เลยว่ะลูกกะเป็นอย่างนั้นแหละ
อืม
แม่มีพาไปมันก็ได้ไปเลย
โดย
คนเป็นคนเฮ้ยครับ
โดย
เป็นเงื้อค่ะ
จังใดเนาะจังใดก็ลูกเฮาเนาะแม่เฒ่า
อืม
สิเป็นจังใดก็ลูกเฮา
โอ้ยอย่าทิ้งก็ทิ้งไม่ได้
อดทนแหละ
อย่าทิ้งก็ทิ้งไม่ได้
โดยขนาดสัตว์เฮายังมาเลี้ยงเนาะอันนี้ลูกเนาะ
อืมเนี่ยชัด
เป็นจังใดก็ลูกเพิ่นก็บ่อยากคอย
แม่เท่าน้ำทุกนี้
ปกติปานใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่เท่าทุกนี้เพื่อหาโปเพ้นคนนี้แล้ว
โดยโดย
มันก็ไปใช้พิธีได้เป็นบ้ามาแล้วก็เป็นบ้ามาแล้วก็แม่เท่าใครดินใครโดนเม็ด
โดย
แล้วก็โปเพ้นนั้น
อืมแต่ก็บาปเนาะ
อืมที่ว่าแม่เท่าคังไว้อยู่ห้องอันเขามันใจมันมีใจได้จนได้คิดสองปีปุ๊บ
โดย
มีย่าง
ถมไว้
มีแจ็คมันจึกมีแจ็คนอนใจโอ้ย
คันมันฝนตกต่อเนื่องเฮาก็สิบ่ได้ขวัดแล้วเนาะแม่เฒ่า
เออ
ถ่านมันก็สิบ่แห้งมันก็สิขายยากพ่อแม่พี่น้อง แม่เฒ่าเราขุดแล้วถมไว้
ทำไว้ก่อน
ถมไว้ซะก่อน
ทำไว้
รอให้มันแดด
มันแหละ
อันนี้เห็นบ่ผู้ครึ้มมาแล้วพ่อแม่พี่น้อง ครึ้มฝนมาแล้วเนาะ
อืม
เฮาก็อยากให้แม่เฒ่าได้โอ้ย คือสิดีใจคันแม่เฒ่าได้
อ่า โอ้ยไม่เอา
ได้ข้าวได้น้ำได้อยู่ได้อยู่ของอยู่ของกินเนาะแม่เฒ่า
เออไม่เท่าจะดี
พอ
แล้ว
พอมีอยู่มีกินน่ะนะ
อืมก็มีอยู่มีกิน ดีใจ
ว่าจะม่ำก็คือสิได้ดีใจคันมีผู้ใหญ่ใจดี อยากช่วยเหลือแม่ตู้ดีบ่เนาะมีข้าวมีน้ำอยาก อยู่ทางในหรือต่างประเทศคันได้เห็นคลิปนี้เนาะคือสิดีใจอายุเพิ่นแปดสิบแล้วได้พ่อแม่พี่น้อง อายุเพิ่นมัน หลายเลย
ตาใจกะ หมูเชียงนินอยู่ตาจะมันมีเห็นไปเลย
โอ้ตานี่ตานี่บ่อยากเห็นหุ่งแบบว่าแม่เฒ่า
อย่าเห็นหุ้งไป
โอ้เห็นนั่นพางๆเนาะเห็นกันเนาะ
เห็นกะมันพางมันโม่
โดยคันแดดแห้งแดดหลายกะกล้าหลายนี่ก็แสบตาบ่
ไปทาง เออไปมดงกะได้แล้วยันเย็ดน้ำนั่น
โดย โอ้โดยโดย
น้ำ ฮะ ยันเย็ดน้ำนั่น
ฟ้าลมฝนมาแล้วพ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้แม่เฒ่าหน่อยเด้อ ผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทางในประเทศลาวหรือประเทศไทยทุกคนทั่วโลกเนาะอยู่อเมริกา อยากช่วยเหลือแม่เฒ่าอายุแปดสิบปีแม่เฒ่าดีเนาะ เพิ่นก็บางมื้อก็อดมื้อกินมื้อบ่าวจะม่ำก็ยังบ่ทันมีเนาะ บ่าวจะม่ำก็เป็นกรรมกรทั่วไปคันมีเงินนอกก็สิซื้อข้าวให้เพิ่นอยู่ จัก สองสาม โลพอได้เพิ่นกินเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตบไว้ย่านมันเจือนเนาะฝนมาแห้งนี่มันก็เจือนแล้วนี่แม่เฒ่าเนาะ
คนมาแห้งนี่กระน้ำกระเฮาไหม
โดย
ผม
ฝากหน่อยเด้อฝาก เอฟ ซี หน่อยเด้อทุกคู่ทุกคน ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่ตู้ดีหน่อยเด้อหรือแม่เฒ่าดีเนาะ
การว่ามันได้คือ อยู่มาอยู่มามืออื่นมันไม่เท่าที่ชา
โดยโดย
มันชาอยู่ไม่เท่า
ก็เบิ่งฟ้าเบิ่งฝนก่อนเนาะแม่เฒ่าเนาะพายุเข้าเวียดนามพ่อแม่พี่น้อง ครึ้มมาแล้วพุ
ฟ้ามีปูนฟังเบิ่งฟ้าเบิ่งปูนก้อนฟังเล็ก
โดย บ่ฮู้ว่ากินข้าวกับหยังตอนแลงนี่
ๆนี่
ยังบ่บ่ยังบ่ฮู้เนาะ
อยู่ นี่ นี่อยู่ไม่ได้
โดย เพิ่นก็บ่มีของกินข้าวก็สิหมดแหละ ข้าวแม่เฒ่าเพิ่นก็สิหมดแหละพ่อแม่พี่น้อง ฝากผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยเด้อช่วยกดไลค์กดแชร์
นี่ก็
ช่วยเป็นกำลังใจให้แม่เฒ่าเพิ่นแหน่เนาะ
ซื้อไปซื้ออัน
ข้าวก็โลหนึ่งสิบเจ็ดพันพ่อแม่พี่น้อง
แบบซื้อจับ
ถ้าเป็นเงินบาทก็ประมาณยี่สิบกว่าบาท โลหนึ่งเนาะไล่ทีมก็สามสิบบาทซะพ่อแม่พี่น้อง ฟ้าลมฝนมาเลยกำลัง ห่วยๆมาเลย
ซื้อจับสี่โลห้าโล
โดยโดยฮะ เอามาฮอดนี่ก็บ่าวจ้ำม้ำก็มาเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้แม่เฒ่าเนาะแม่เฒ่าดี ปิดคลิปเพียงเท่านี้เด้อขอบบุญขอบคุณเนาะที่เบิ่งคลิปบ่าวจ้ำม้ำแต่ต้นจนจบเนาะโดยที่บ่ข้ามโฆษณาฮะแม่เฒ่าครับเมื่อก่อนเด้อบัดนี้เด้อเอาสบายดีแม่เฒ่าเด้อ
เออสบาย
โดยโดยโดยขอบมกขอบใจโดยโดย
เด้ อ เจ้าท่าน อยู่ต่างประเทศก็ดี
โดยโดยช่วยเหลือแม่เฒ่าแน่
เออก็เป็นช่วยเลย
โดยโดยโดย
อยู่เด้คนน้อยก็ทุกอย่างเลย
ทุกข์ยากอีหลีเนาะแม่เฒ่าลำบากเขา
ทุกอย่างจนนำเข้าทีนี้แล้ว
โดยโดยโดย
กระดาษฝนตกมีเช้าที่เจอกับแต่พื้นก็ไม่ได้ก็ไม่ได้กินแล้ว
โดยโดย โดยโดยโอ้ยขอบมกขอบใจนะ
ไม่ได้กินอีกแล้ว
เอาบ่าวจ้ำม้ำก็มาเป็นอีกหนึ่งกำลังใจเนาะ โดยโดยมาเป็น อีกหนึ่งกำลังใจให้แม่เฒ่าดีเนาะ ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์ ไปให้ทั่วโลกเห็นแหน่เด้อพ่อแม่ประชาชนทั่วโลกที่มีน้ำใจดีงามมีจิตใจเมตตา ช่วยเหลือแม่เฒ่าแหน่ บ่าวจ้ำม้ำก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดเนาะฝากทุกช่องเนาะ กดไลค์กดแชร์ไปให้ พ่อแม่พี่น้องรับรู้แหน่ ช่วยเหลือ หามาฮอดนี่ก็บ่าวจ้ำม้ำก็ปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่เบิ่งคลิปบ่าวจ้ำม้ำแต่ต้นจนจบ โดยที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะฝาก ไปกดติดตามบ่าวจ้ำม้ำแหน่เด้อ เอามาฮอดนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี